งานฉลองครบรอบ 11 ปี บริษัท บอน-ซอง บริษัทจำหน่ายยาและเครื่องมือแพทย์ด้านความงามเจ้าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จัดงานฉลองความสำเร็จ 11 Anniversary BON-SONG การประกาศรางวัลมอบให้กับคลินิกและแพทย์ชื่อดังที่มียอดซื้อขายมากที่สุด อย่างแพทย์หญิงนพวรรณ จันสุกสี BELLA CARE CLINIC กับรางวัล BONSONG Award 2022 ในครั้งนี้
ค่ะ แพทย์หญิงนพวรรณ จันทร์สุขศรีนะคะ จาก BELLA CARE CLINIC นครศรีธรรมราชค่ะ
โอ้มาไกลเหมือนกัน
11 ปี BONSONG วันนี้ครับ
มาไกล ค่ะ ก็ยินดีกับ BON-SONG นะคะ เพราะว่าหมอเองก็ใช้ฮูเจลมาตั้งแต่สมัยที่ BON-SONG มีแบบผลิตภัณฑ์ฮูเจลแรก ๆ เลย แล้วก็ใช้มาตลอด แล้วก็คนไข้ก็บอกเลยว่าปังประทับใจกับฟิลโบท็อกที่เราใช้อะค่ะ แบรนด์นี้ใช่ไหมก็พยายามตอนแรกคือเราใช้เฉพาะแบรนด์ของยุโรปหรืออเมริกาอยู่ แล้วก็พอมีเกาหลีมาเหมือนมาจีบๆที่คลินิกอะค่ะ เราก็ต้องการโบท็อกแบบเกาหลีแบบพรีเมียมอยู่แล้ว ก็รู้เลยว่าโดยประวัติของคุณกรณ์เองอะไรด้วยนะคะ แล้วก็ BONSONG เองเราก็ ให้ความ เชื่อถือน่าเชื่อถือแล้วก็ตัวโบท็อกที่เราลองใช้เองแล้วฉีดกับหน้าหมอเองด้วยหมอก็เลยแบบ
เราเริ่มต้นกับเราเหมือนกัน
กับเราเริ่มกับหน้าหมอเอง
เออ
เพราะว่าทุกตัวหมอจะลองกับหน้าหมอเอง แล้วรู้สึกว่ามันละมุนมันธรรมชาติ
อ๋อ
แล้วก็ประทับใจอะค่ะ อยากให้คนไข้ได้ลองใช้ด้วย กับหน้าพี่หมอใช่ไหมไม่เลย เพราะว่าเราใช้มาเกือบทุกยี่ห้อแล้ว แล้วก็พอเราลองโบท็อกตัวนี้ค่ะ ลองโบท็อกตัวนี้เราก็เหมือนกับ1 เดือน ก็คือเห็นผลความละมุนผลลัพธ์ของโบท็อกมันก็ออกเลยคนไข้ก็ตอบรับดี
กับการเลือกผลิต
เพราะว่าเหมือน พอเขาฉีดไปแล้วเนี่ยยิ่งคนใต้สาวใต้หน้าเขาจะคมอยู่แล้ว ถ้าฉีดไม่ดีเนี่ยคิ้วยก คิ้วกระดกหน้าแข็ง
เออ
แต่ตัวเนี้ยฮูเจลเนี่ยไม่แข็งละมุน คือคนไข้ชอบอะ feedback ดี ยอดขายเราก็ดี คนไข้ก็บอกต่อ ส่วนมากของพี่หมอไม่ได้ยิง ad ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว คนไข้ก็จะเป็นปากต่อปากอะค่ะ จุดเด่นคือถ้าสมมุติว่าเรื่องจุดเด่นจริงๆบอกว่าเป็นเรื่องของ skill เหมือนที่คุณกรณ์พูดตะกี้ชอบมาก ที่แกพูดบนเวที คือเราไม่ได้ dump ราคา เราไม่ได้ขายแค่ผลิตภัณฑ์ที่ดี แต่เราขาย skill ที่ดี หมอว่า skill ที่หมอฉีดมาตลอด หมอเปิดคลินิกมา 17 ปี เราให้ความมั่นใจกับคนไข้ได้ว่าเราอยู่กับผลิตภัณฑ์พวกนี้มันนาน แล้วเราเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดี เรารู้ว่าตัวไหนดีตัวไหนได้คุณภาพ คนไข้ก็จะให้เขาเรียกศรัทธา มีศรัทธา มีความเชื่อมั่นในคลินิกเรา เขาก็จะ เหมือนปากต่อปากอะค่ะ
อืม
เพราะเขามั่นใจว่าคือเหมือนที่บอกเราฉีดมานาน แล้วเราต้องเลือกของดีของคุณภาพให้เขาอยู่แล้ว
อืม
ถ้าเราใช้ฮูเจลเขาก็จะมั่นใจว่าฮูเจลดี
อืม
นั่นคือความมั่นใจของเขา
อืม
สำหรับหมอนะหมอว่ายอดขายเหมือนคนไข้เนี่ยเพิ่มขึ้น ขนาดว่าตอนทุกคนคิดว่าตอนโควิดอะทุกอย่างจะ drop แต่คลินิกหมอไม่ drop คูณ3
หรือแม้กระทั่งฟิลเลอร์ไทยเขาก็มาทำตาม
ไม่หยุดไม่หยุดค่ะทุกอย่างพัฒนาการไปเรื่อยๆ พัฒนาไปเรื่อยๆ ฟิลเลอร์ก็มีการ adapt ตัวเอง ปรับตัวพัฒนาให้มันเหมาะกับผิว แล้วก็สร้างความละมุนให้ผิวเยอะขึ้นโบท็อกก็พัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆหมอว่ารูปลักษณ์ที่เราเห็นเนี่ย first impression ทุกคนให้ความสำคัญอยู่แล้ว เหมือนตัวหมอเองเรายังฉีดเลย แล้วทำไมคนไข้ถึงจะไม่ฉีด
อืม
เพราะเราเป็นหมอเรายืนยันได้ว่าเราฉีดแล้วมันดีมันปลอดภัยมันมีคุณภาพ อันนี้คือจุดขายเลยค่ะ ฝากก็ยินดีนะคะ ใครอยากลงไปใช้บริการก็ลงไปเลยที่ BELLA CARE CLINIC นครศรีธรรมราชนะคะ อยู่ใจกลางเมืองเลยถนนพัฒนาการคูขวางนะคะ ฉีดโดยหมอคนเดียวไม่มีหมอคนอื่น
เออ
ผลิตภัณฑ์คือยืนยันได้เลย เราสั่งตรงจากบริษัทไม่มีสอดไส้แน่นอนนะคะ confirm ด้วยคุณภาพแล้วก็ ฮูเจลหรือว่าโบท็อกหรือว่าฟิลเลอร์ฟอเร่หรืออะไรก็ตามทุกตัว ถ้าไม่ลงหน้าหมอก่อนไม่ลงหน้าคนไข้เด็ดขาด ลงไปที่BELLA CARE by ดรนพวรรณจะเป็นเพจเลยค่ะ เป็นเพจแล้วก็กด search แล้วก็จะขึ้นเลยนะคะ หมอจะตอบเองเกือบทุกคำถาม ใช่มีหมอคนเดียวเลยค่ะ ไม่มีหมอคนอื่น เพราะว่าเวลาคนไข้มาเขาก็ถามหาแต่หมอนพเราก็ต้องดูแลเขาเอง